กราบถวายความเคารพพระเถรานุเถระด้วยความเคารพอย่างสูงก็ขอเจริญพรพุทธศาสนิกชนผู้มีบุญทุกๆท่าน วันนี้ก็พบกับ episode ที่สามของรายการตามรอยบาทพระศาสดาณดินแดนพุทธภูมิซึ่งจัดขึ้นโดยมหาวิทยาลัยธรรมกายแคลิฟอร์เนีย ซึ่งเราก็จะพาทุกท่านไปฟังเรื่องราวในครั้งนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องที่สำคัญทีเดียวเพราะว่า จะพาท่านไปสู่ที่ที่ประสูติแล้วก็ตรัสรู้ ซึ่งเป็นสังเวชนียสถานที่สำคัญของการที่เราจะได้ไปเยี่ยมชมแล้วก็ไประลึกนึกถึงพระพุทธเจ้า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตรัสเอาไว้ว่ากิจโฉพุทธานมุปปาโทการบังเกิดขึ้นของพระพุทธเจ้านั้นเป็นการยาก คือหมายความว่าการที่บังเกิดขึ้นของพระพุทธเจ้านั้นไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยในโลกมนุษย์ของเราเนี่ยอย่างพุทธันดรของเราเนี่ยมีพระพุทธเจ้าก็คือพระสมณโคดมสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งวันนี้เราจะพาทุกท่านไปดูว่าเออสังเวชนียสถานที่ลุมพินีวันซึ่งเป็นสถานที่ประสูติของท่านเนี่ยมีอะไรบ้างเป็นยังไงบ้างซึ่งครั้งหนึ่งเนี่ยหลวงพี่และคณะนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยธรรมกายแคลิฟอร์เนียเนี่ยเราได้ไป ชมสังเวชนียสถานสี่แห่งซึ่งในประเทศอินเดียด้วยแล้วก็ประเทศเนปาลด้วยที่ลุมพินีวันซึ่งก็เป็นมหาวิหารของพระนางสิริมหามายาเนี่ยเป็นสถานที่ประสูติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเองในในตอนนั้นเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปฟังกันแต่ก่อนที่เราจะไปฟังถึงนั้นอยากจะเท้าความไกลออกไปอีกในสมัยหนึ่งเนี่ยที่พระพุทธเจ้าท่านเนี่ยไม่ได้ว่ามาบังเกิดขึ้นง่ายๆนะ ในภัทรกัปของเราเนี่ยมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยมาบังเกิดขึ้นห้าพระองค์ก็คือตั้งแต่พระกกุสันโธพระโกนาคมโนแล้วก็พระกัสสโปพุทธเจ้าหรือพระกัสสปะพุทธเจ้าแล้วก็พระสมณโคดมสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราอีกพระองค์หนึ่งยังไม่ลงมาบังเกิดก็คือพระศรีอริยเมตไตรที่จะลงมาบังเกิดในอีกหลายปีทีเดียวอีกเป็นล้านๆปีเพราะฉะนั้นการที่พระพุทธเจ้าได้มาบังเกิดในภัทรกัปแต่ละพระองค์พระองค์บางกัปเนี่ยไม่มีพระพุทธเจ้าเรียกว่าสุญญกัปบางกัปก็มีสององค์สามองค์ซึ่งเราจะรู้ได้ยังไงก็ต้องย้อนกลับไปที่ต้นกัปตอนที่เกิดกำเนิดโลกขึ้นครั้งแรกเนี่ยดอกไม้ชนิดแรกที่บังเกิดขึ้นในโลกก็คือดอกบัวแล้วในบอกดอกบัวนั้นน่ะจะบ่งบอกว่ากัปนี้จะมีพระพุทธเจ้ากี่องค์ก็คือตามจำนวนดอกที่ผุดขึ้นมา เพราะฉะนั้นแต่ละพระองค์พระองค์เนี่ยสร้างสั่งสมบารมีมาในสำคัญสำคัญทั้งนั้นเลยเฉพาะพระสมณโคดมสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราเนี่ยท่านก็สร้างบารมีตั้งแต่อยู่ในใจของท่านแล้วนะแล้วก็ประกาศด้วยวาจาว่าท่านอยากจะเป็นพระพุทธเจ้าจนกระทั่งมาถึงในยุคสมัยของพระ ทีปังกรสัมมาสัมพุทธเจ้าตอนนั้นเนี่ยพระองค์พระโพธิสัตว์ได้บังเกิดไปเป็นสุเมธดาบสก็คือเป็นฤาษีเป็นดาบสนี่แหละแล้วก็บำเพ็ญเพียรได้อภิญญาห้าสมาบัติแปด สามารถเหาะเหินเดินอากาศได้ในยุคนั้น แล้วก็พอดีกับที่ในช่วงเวลาที่พระทีปังกรสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านบังเกิดแล้วก็จะเสด็จผ่านบริเวณนั้นพอดี ท่านก็เหาะมา ทีนี้ก็เห็นประชาชนโกลาหลกันกำลังทำอะไรอยู่ก็เหาะลงไปถาม บอกประชาชนบอกว่าเดี๋ยวจะมีพระ พระพุทธเจ้าชื่อทีปังกรเนี่ยเสด็จมากับพระอริยสาวกทั้งหลาย พระพระภิกษุสงฆ์เนี่ย ทำยังไงดี ท่านก็เลยนึกในใจบอกว่าสิ่งที่ท่านปรารถนาอยู่มาตลอดก็คือ การที่ท่านจะได้เป็นพระพุทธเจ้าแล้วก็โปรดสรรพสัตว์แสวงหาหนทางพ้นทุกข์แล้วก็โปรดสรรพสัตว์ให้หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะไปได้อีกเหมือนกัน ท่านก็เลยคิดว่าเนี่ยวันนี้ท่านจะต้องทำบุญใหญ่อีกวาระหนึ่ง ก็เลยช่วยนะฮะช่วยมหาชนจัดแจงพื้นที่ปรับปรับพื้นที่ให้สะอาดเรียบร้อย ไม่ให้มีฝุ่นไม่ให้มีปุ่มไม่ให้มีปมไม่ให้ขรุขระให้เรียบ smooth พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเดินทางมาถึงนี่เป็นการต้อนรับปฏิคมท่านอย่างดีเยี่ยม ก็จะเอาบุญตรงนี้บังเอิญพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและคณะสงฆ์ก็เดินทางมาถึงพอดี จังหวะที่มีอยู่ประมาณส่วนหนึ่งเนี่ยยังเปียกยังแฉะอยู่เลย ท่านก็เลยคิดจะเอาบุญใหญ่อยากจะได้บุญใหญ่ในการที่จะบูชาคุณพระพุทธเจ้า ก็เลยโน้มตัวลงไปนอน แล้วก็เอาร่างกายเนี่ยเป็นแผ่นดิน แล้วก็กราบทูลพระพุทธเจ้าบอกว่าเสด็จเดินข้ามไปเลย ข้าพเจ้าเนี่ยมีความตั้งใจที่จะถวายสักการะพระพุทธเจ้าบูชาพระพุทธเจ้าแบบนี้ ด้วยที่เหตุที่ท่านเนี่ยเป็นดาบสแล้วก็สามารถปฏิหารกายประดุจแผ่นหินได้ประดุจแข็งแรงดุจแผ่นหินแผ่นดินได้ พระพุทธองค์ก็เดินผ่านข้ามไปจนหมด เรียบร้อยปุ๊บ พระพุทธองค์บอกเลยบอกว่าหันกลับมาบอกว่า ถามพระภิกษุสงฆ์ทั้งหลายบอกว่ารู้ไหมว่า องค์นี้ใคร เนี่ยน้องชายตถาคต ที่จะได้บังเกิดเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคต ชื่อว่าพระสมณโคดม จะได้บังเกิดในตระกูลสักยะ มีพุทธบิดาชื่อสุโธทนะ มีพุทธมารดาชื่อสิริมหามายา จะบำเพ็ญทุกขกิริยา เป็นเวลาหกปีบรรลุธรรมใต้ต้นอสัตถพฤกษ์ และบรรลุธรรมแล้วจะมีอัครสาวกคือพระสารีบุตรพระโมคคัลลานะ แล้วก็พยากรณ์หมดเลย ในรายละเอียดทุกสิ่งทุกอย่าง สุเมธดาบสฟังอย่างนั้นเนี่ย ดีใจประหนึ่งว่าจะได้เป็นพระพุทธเจ้านะในวันรุ่งขึ้น เสร็จปุ๊บพระพุทธเจ้าไปเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ ในขณะที่จะไปพอดีนางสุมิตตาซึ่งเป็นหญิงที่เคยสร้างบารมีกับท่านมาก่อน เอาดอกบัวประมาณแปดดอกกำไว้แล้วก็ถวายบูชาพระพุทธเจ้าบอกว่า ด้วยอานิสงส์ที่ข้าพเจ้าได้ตั้งใจบูชาพระพุทธเจ้าเนี่ยขอให้ได้เกิดเป็น คู่ชีวิตได้สร้างบารมีร่วมกับ พระโพธิสัตว์เนี่ยไปทุกภพทุกชาติ ตอนแรกในสุเมธดาบสก็บอกว่ายั้งยั้งไว้ก่อนโอ้ยไม่เอาไม่เอาเราตั้งใจมาบวชเป็นฤาษีแล้วจะให้เราไปมีคู่ทำไมอะไรอีกเนี่ย พระพระทีปังกรพุทธเจ้าก็บอกว่าไม่ได้หรอกอันนี้เราสร้างบุญมาด้วยกันรับไว้เถอะ แม้ว่าชาตินี้จะไม่ได้ครองคู่กันนะนะแต่ว่าก็สั่งสมบุญบารมีไปด้วยกันได้ ก็เลยท่านก็เลยต้องจำยอมแล้วก็สุดท้ายก็ คำอธิษฐานจิตของของพระนางก็สำเร็จผลด้วยนะฮะสำเร็จผลเพราะว่า มาในชาติสุดท้ายพระนางก็ได้เกิดเป็นยโสธราพิมพานะฮะเป็นคู่ชีวิตของเจ้าชายสิทธัตถะนั่นเอง เนี่ยเรื่องราวในช่วงนั้นพอหลังจากนั้นปุ๊บสุเมธดาบสก็นั่ง นั่งสมาธิเลย ดูความผ่องใสภายในก็นึกถึงเอพุทธการกธรรมก็คือสิ่งที่ พระพุทธองค์หรือว่าพระโพธิสัตว์ที่สร้างบารมีมาแต่การก่อนจะต้องสั่งสมจะต้องทำอะไรต่อไปบ้าง ก็รู้ด้วยญาณทัศนะของท่านในตอนนั้นในขณะที่เป็นดาบสว่าจะต้องสร้างบารมีสิบทัศ ตั้งแต่ทานบารมีเนี่ยเวลาให้เนี่ยก็เสมือนหนึ่งว่าเทน้ำที่อยู่ในหม้อเนี่ยเทคว่ำไปเลยน้ำไม่อาจกลับคืนมาได้ เป็นต้นรักษาศีลบารมีแบบไหนแบบรักษาเหมือนหางจามรีเลยจามรีเนี่ยรักษาหางของตัวเองเนี่ยยิ่งชีวิตไม่ให้แปะไม่ให้เปื้อนอะไรทั้งสิ้นยอมตายแต่ขอให้หางสวยไว้ก่อนอย่างนี้เป็นต้น เช่นการสร้างปัญญาบารมีอย่างเงี้ยไม่ว่าใครจะเป็นวรรณะสูงวรรณะกลางวรรณะต่ำ หรือใครก็ตาม ขอให้มีความรู้เถอะจะต้องเข้าไปตามศึกษาไปขอความรู้จากครูท่านนั้นๆโดยไม่เลือกชั้นวรรณะแล้วก็ไม่มีทิฏฐิมานะว่าเราจะได้ใครเป็นครูขอให้มีความรู้เราจะเข้าไปศึกษาหาความรู้ ท่านก็ไล่มาเรื่อยตั้งแต่ทานบารมีศีลบารมีเนคขมะบารมีปัญญาบารมีวิริยะบารมีขันติบารมีสัจจะบารมีอธิษฐานบารมีเมตตาบารมีแล้วก็อุเบกขาบารมีทั้งสิบทัศ ก็รู้แล้วว่าตนเองจะต้องสร้างบารมียังไงยังไง ซึ่งจะต้องสร้างไปอีกสี่อสงไขยกับอีกแสนมหากัปแต่ความรู้สึกปลาบปลื้มดีใจมันเหมือนกับว่าวันพรุ่งนี้จะได้เป็นพระพุทธเจ้าแล้วหลังจากนั้นท่านก็ได้กลับไปบำเพ็ญเพียรต่อ ละจากโลกนั้นแล้วก็ไปเกิดที่พรหมโลกต่อไปก็ต้องท่านก็ ศึกษาธรรมะในสไตล์ของท่านนะนะน่าเสียดายนะท่านน่าจะบวชเป็นพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาของพระทีปังกรสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ในตำราเขาเขียนว่าท่านกลับไปเป็นดาบสเหมือนเดิมแล้วก็บำเพ็ญเพียรบำเพ็ญฌานจนกระทั่งละจากโลกก็ไปเกิดเป็นพรหม ก็อยู่บนพรหมโลกอีกยาวนานเลยกว่าจะลงมาบังเกิดสร้างบารมีเป็นมนุษย์อีกแต่ว่านี่คือชาติแรกที่พระทีปังกรพุทธเจ้าพยากรณ์เอาไว้ และหลังจากนั้นสี่อสงไขยกับแสนมหากัปซึ่งท่านต้องเจอกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอีกยี่สิบสามพระองค์ พระองค์สุดท้ายก็คือพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้าเล่าให้ฟังนิดหนึ่งแล้วกัน เรื่องนี้น่าสนใจท่านไปเกิดเป็นคติการะกับ โชติปาละ สองสหายเนี่ยเป็นเพื่อนกันท่านไปบังเกิดเป็นโชติปาละ ในช่วงนั้นเนี่ยดื้อมาก คติกาละนี่เป็นอุปถากพุทธเจ้านะคอยเป็นแบบคอยถวายภัตตาหารแก่พระพุทธเจ้ากัสสปะ ทีนี้ก็มาชวน โชติปาละบอกว่าเพื่อนเราไปกราบพระพุทธเจ้าไปบูชาพระพุทธเจ้าไปฟังธรรมกับพระพุทธเจ้ากันเถอะ โชติปาละก็ไม่ยอมนะบอกว่าสมณะโล้นจะมีความรู้อะไรจะเป็นพระอรหันต์ได้ยังไงการเป็นพระอรหันต์นั้นทำยากไม่ใช่ง่ายอย่างนี้หรอก ชวนไปตั้ง ไม่รู้กี่ครั้งนะประมาณหกครั้งได้ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สาม ชวนสองสามครั้งไม่ได้ปุ๊บ เอ๊คติกาละคิดว่าจะเอายังไงดีหาวิธีการบอกงั้นพาไปอาบน้ำดีกว่าให้ใจสบายก่อนให้ร่างกายสะอาดสะอ้านสบายก่อนก็พาไปอาบน้ำสรงน้ำสระผมอะไรเรียบร้อยที่ริมแม่น้ำเสร็จปุ๊บบอก มาเดี๋ยวไป พบพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากัน โชติปาละก็ ไม่ไปอ่ะ การบำเพ็ญเป็นพระพุทธเจ้านะไม่ใช่ง่ายนะเป็นของยาก ไม่ไปหรอกเราไม่ไม่เชื่อหรอกว่าเป็นพระพุทธเจ้าอะไรประมาณนั้นเสร็จปุ๊บ คติกาละทำยังไง จับที่ปลายผมเลยลากผมไปเลยทีนี้ดึงหัวไปเลย ป่ะยังไงเพื่อนรักต้องไปทีนี้ โชติปาละก็บอกว่าเฮ้ย ปกติเนี่ยเพื่อนจะไม่เสียมารยาทขนาดนี้นะสงสัยครั้งนี้มันคงแบบมีเหตุพิเศษแน่ๆเลยอ่ะถ้างั้นก็เลยบอกเดี๋ยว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 เราไปเองป่ะไปด้วยกันก็ได้ อ่ะถ้าอย่างนั้นไปก็ไป เสร็จปุ๊บพอไปฟังพระพุทธเจ้า สดับพระธรรมเทศนาของพระองค์พระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้าฟังแล้วก็โอ้โห ปลื้มใจสิทีนี้ท่านพระองค์เทศเรื่องทานศีลสวรรค์ การออกจากกามอานิสงส์ของการบวชอนุบุพพิกถาเทศเสร็จเรียบร้อยปุ๊บตัดสินใจบวชเลยทีนี้ถามเลยเอ๊ะเพื่อนคติกาละ นายจะบวชไหมเนี่ยบอกว่าเราบวชไม่ได้หรอกพ่อแม่เราตาบอดเราต้องดูแลพ่อแม่เราก่อน ถ้างั้น เราจะบวชได้ไหมเนี่ยเอาสิถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวไปกราบพระพุทธเจ้ากันบวชเถอะ สุดท้ายโชติปาละก็เปลี่ยนใจหลังจากฟังเทศน์พระพุทธเจ้าแล้วก็กลับไปบวชเป็นพระภิกษุในพระพุทธศาสนาแล้วก็พระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้าก็พยากรณ์บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์หน้านี่แหละ พระสมณโคดมสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ด้วยวิบากกรรมนะที่ว่าคติกาละอุตส่าห์ชวนเหลือเกิน ชวนไปอย่างเงี้ยแล้วก็ไปพูดไม่ดีเนี่ยนะฮะระวังนะใครที่พูดไม่ดีอย่างนี้ระวังไว้ให้ดีเลยไปบอกว่าอะไรอย่างที่เล่าไว้ข้างต้นบอกว่า ไม่เชื่อหรอกพระพุทธเจ้านะสมณะล้นจะมาเป็นพระพุทธเจ้าหมดกิเลสเป็นพระอรหันต์ไม่ใช่เรื่องง่ายเป็นเรื่องยากโดยวิบากกรรมที่พูดแค่นี้เนี่ยนะ ทำให้ท่านต้องมาบำเพ็ญทุกขกริยานานถึงหกปีกว่าจะบรรลุธรรม แล้วก็ต้องไปทนลำบากอยู่ถึงหกปีทำทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ไม่บรรลุธรรมสักที เพราะว่า ปากที่พูดออกไปว่าการบรรลุธรรมมันยาก ไม่มีใครหรอกที่จะบรรลุเป็นพระอรหันต์ง่ายๆนะ พูดแค่นี้ไปที่พระพุทธเจ้าวิบากกรรมหกปีไม่คุ้มกันเลย ไม่คุ้มกันเลยกับสิ่งที่ต้องไปทรมานอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเรามาเรียนรู้เรื่องกฎแห่งกรรมมาเรียนรู้เรื่องพระพุทธเจ้าแล้วสิ่งที่จะต้องมีประจำใจของเราก็คือหนึ่ง บาปทุกชนิดไม่คิดทำอีก สอง สั่งสมบุญกุศลให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะฮะข้อแรกสัพพปาปัสสะอาการนังสองกุศลสูปสัมปทาคือ ทำแต่บุญกุศลเนี่ยบารมีทั้งสิบทัศนี่แหละสร้างขึ้นให้หนักขึ้นอย่างน้อยๆจำไม่ไหวบอกเอาทานศีลภาวนาให้แน่นๆไว้ก่อนนะฮะหรือถ้าใครแบบแหมรู้เรื่องเยอะเอาบุญกิริยาวัตถุสิบไปหน่อยสิทานนามัยศีลละไมภาวนามัยอปจายนามัยในการอนุโมทนาบุญในการแบ่งปันบุญกุศลในการฟังเทศน์ฟังธรรมในการสนทนาธรรมหรือว่าการทำความเห็นให้ตรงเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างซึ่งเป็นกุศลกรรมบทสิบประการทั้งหมดประกอบให้หนาแน่นมั่นคงพอกพูนให้เจริญมากยิ่งขึ้น สุดท้ายทำใจให้ผ่องใสสจิตตปริโยทปนังก็คือว่า เราทำใจของเราเป็นสมาธิให้เข้าถึงพระธรรมกายภายในให้ได้ และนี่ก็คือสิ่งที่จะทำเกื้อกูลแล้วก็สั่งสมบุญแต่อย่างเดียวเท่านั้นในชีวิต แล้วบาปทุกชนิดก็ไม่คิดทำอีกอย่างนี้ มันจะทำให้เป้าหมายของเราชัดเจนมั่นคงแล้วก็มุ่งตรงต่อหนทางพระนิพพานได้ในที่สุด เล่าเกริ่นนำมายาวยืดเลยเป็นช่วงประวัติสั้นๆของพระพุทธเจ้าแต่ย่นย่อนะสี่อสงไขยแสนมหากัปเล่าให้ฟังเท่านี้ก่อน แล้วก็พอมาถึงพระพุทธเจ้าของเรา เราก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่าชาติสุดท้ายก่อนที่ท่านจะมาบังเกิดก็คือเป็นพระเวสสันดร แล้วพอละจากโลกนั้นก็ไปอยู่ดุสิตนะชั้นดุสิตสวรรค์ชั้นดุสิตจากสวรรค์ชั้นดุสิตก็ลงมาบังเกิด ในพระครรภ์ของพระนางสิริมหามายาพุทธมารดา ซึ่ง เขาเรียกว่าเทวดาทั้งหมื่นโลกธาตุเนี่ยนะทุกจักรวาลก็มาอาราธนาท่านให้ลงมาบังเกิดในวันที่ท่านปฏิสนธิ คือวันเพ็ญเดือนแปด นะวันเพ็ญเดือนแปดวันนั้นเนี่ยไม่ใช่วันวิสาขะนะ เพราะว่า พระโพธิสัตว์เนี่ยจะอยู่ในครรภ์พระมารดาในสิบเดือน เพราะฉะนั้นวันเพ็ญเดือนแปดก็คือแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองแล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกครบสิบเดือนก็จะเป็นวันเพ็ญเดือนหกซึ่งเป็นวันที่ประสูติพระโพธิสัตว์นะเจ้าชายสิทธัตถะเพราะนั้นครบสิบเดือนเพราะนั้นวันเพ็ญเดือนแปดคือวันที่ท่านมาปฏิสนธิ อยู่ในพระครรภ์ พอพระองค์ลงมาปฏิสนธิเนี่ยในพระครรภ์ของพระนางสิริมหามายาเนี่ย พุทธมารดาเนี่ยนะโอ้โหต้องบอกว่า ใน คัมภีร์เนี่ยเขากล่าวว่าสิริมหามายาก็คือผู้มีรูปร่างหน้าตาประดุจมายาภาพก็คือเหมือนกับไม่ใช่ของจริง คือมีความงดงามสวยงามมากที่สุดในโลกณขณะนั้นเรียกว่าพราหมณ์ที่ไปอัญเชิญมาเป็น มเหสีของพระเจ้าสุโธทนะเนี่ยพอไปเจอปุ๊บเนี่ยเป็นลมก่อนเลยถึงแก่วิสัญญีภาพก็คือเป็นลมสลบแล้วก็ฟื้นขึ้นมานึงจึงค่อยมาคุยนะต้องตั้งสติทีเดียวนะว่าเพราะว่าพุทธมารดาเนี่ยท่านงดงามมากแล้วก็มีศีลห้าอยู่เป็นปกติว่าเนี่ยพระพุทธมารดาเนี่ยบังเกิดให้ให้กำเนิดเนี่ยพระพุทธเจ้ามาตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้ากกุสันโธโกนาคมโนกัสสโปแล้วก็พระมหาสมณโคดมของเราแล้วก็ยังจะรอต่อไปเป็น พุทธมารดาให้กับพระศรีอริยเมตไตรด้วย ซึ่งท่านก็จะมีศีลเป็นปกติอยู่แล้ว แล้วก็เป็นผู้ที่มีบุญญาธิการ แล้วก็สั่งสม แล้วก็ตั้งใจมาเพื่อการ เป็น ผู้ให้กำเนิดลักษณะของมหาบุรุษครบถ้วนทั้ง สามสิบสอง ประการ เพราะฉะนั้นท่านจึงต้องมีรูปร่างที่แข็งแรง มีใบหน้าที่สะสวยสมบูรณ์พร้อมทุกสิ่งทุกอย่าง เรียกว่าเบญจกัลยาณีก็พร้อมแล้ว เท่านั้นยังไม่พอนะ บุญญาธิการเนี่ยมากถึงขนาดที่ว่าสามารถให้กำเนิดพระกายของพระพุทธเจ้าให้มีลักษณะมหาบุรุษครบถ้วนทุกประการด้วย เพราะฉะนั้นจึงบอกว่าการบังเกิดขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นเป็นการยากมากๆ ไม่ใช่แค่ลำพังตัวพระพระองค์เองเนี่ยต้องสร้างบารมีถึง ยี่สิบ อสงไขยกับแสนมหากัป หลังจากที่พระทีปังกรสัมมาสัมพุทธเจ้าพยากรณ์แล้วก็ยังต้องสร้างมาอีกสี่อสงไขยกับอีกแสนมหากัป และพระพุทธมารดาก็จะต้องสร้างบารมีของท่านมาอีกเพื่อเป็นพุทธมารดา แล้วจะต้องสร้างบารมีร่วมกันมาหลายภพหลายชาตินะ มาถึงจะมาได้เกิดมาเป็นพุทธมารดาร่วมกันอีก เพราะฉะนั้น นี่จึงไม่ใช่เรื่องง่ายๆ แค่การเกิดขึ้นของมนุษย์เนี่ยจึงเป็นการยากแล้ว แล้วการเกิดขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นก็ยากยิ่งกว่า และโอกาสที่เราได้มาฟังธรรมะ ซึ่งเป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอริยสัจสี่เนี่ยมาแบ่งปันความรู้ให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลายในโลกนั้นยากเข้าไปอีก ที่เราเคยได้ยินได้ฟังกันว่าเต่าตาบอดตัวหนึ่งอยู่ใต้ทะเลลึก หนึ่งร้อย ปีจะโผล่ขึ้นมามหาสมุทรครั้งหนึ่ง แล้วก็พอดีกับห่วงที่ลอยอยู่กลางมหาสมุทรนั้น หัวเต่าสอดคล้องเข้าไปพอดี โอกาสนี้นี่ยังถือว่าง่ายกว่าการเกิดมาเป็นมนุษย์อีก การเกิดมาเป็นมนุษย์ว่ายากแล้ว การเกิดมาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายากยิ่งกว่านั้น เป็นล้านๆมีแค่หนึ่ง เพราะฉะนั้นพระสมณโคดมสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราก็เลือกที่จะมาบังเกิดที่ ประเทศเนปาลในปัจจุบันหรือที่เรียกว่ากรุงกบิลพัสซึ่งในระหว่างนั้นเนี่ยพอมาบังเกิดแล้วเนี่ยพระเจ้าสุโธทนะแล้วก็พระนางสิริมหามายาก็ดูแลบำรุงครรภ์อย่างดี ในคัมภีร์นี้กล่าวไว้ว่าเนี่ยพุทธมารดาเนี่ยมองเห็น เจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยเป็นทารกเนี่ยมองเห็นผ่านผนังท้องไปเลยว่านั่งอยู่ กล่าวกันว่านั่งสมาธิอยู่ด้วยซ้ำไป แล้วก็มีสติตลอดเวลาตั้งแต่มาปฏิสนธิแล้วก็อยู่ในครรภ์มีสติหมายความว่า ทรงสามารถระลึกชาติได้ว่าทรงเกิดมาเพื่อทำอะไร แล้วก็มาบังเกิดที่ ในประเทศเนปาลปัจจุบัน เพราะว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ยเป็นประเพณีของชาวอินเดียว่า จะต้องเนี่ยผู้หญิงเนี่ยจะต้องไปที่เมืองของตัวเองนะฮะซึ่งเป็นโกริยะวงศ์นั่นเองกรุงเทวทหะระหว่างกรุงกบิลพัสกับกรุงเทวทหะเนี่ยตรงกลางเนี่ยมีสวนชื่อว่าสวนลุมพินี ซึ่งเป็นสวนที่มีดอกไม้สวยงามบานสะพรั่งร่มเย็น แล้วเจ้าชายสิทธัตถะก็มาบังเกิดตรงนี้แหละ พุทธมารดาเนี่ยยืนยืนให้ประสูติ แล้ว พระกุมารเนี่ยก็ค่อยๆคลอดออกมาโดยใช้ พระบาทเนี่ยออกมาก่อน แล้วก่อนที่พระบาทจะถึงเนี่ยเรียกว่า ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่แล้วก็เทวดาเนี่ยมาช่วยกันดูแลก่อนน้ำร้อนน้ำเย็นซึ่งเกิดขึ้นโดยอำนาจบุญกุศลน่ะมาชำระล้างทุกสิ่งทุกอย่างครรภ์ก็ปราศจากมลทินทุกอย่าง แล้วก็คลอดมาเนี่ย พอมากำเนิดปุ๊บพระองค์ทรงยืนได้ ด้วยลักษณะมหาบุรุษของท่านด้วยอานุภาพปาฏิหาริย์บุญเกิดขึ้นในตอนนั้นเนี่ย ฟ้าสว่างแผ่นดินไหวสว่างไสวบรรลือไปเต็มไปหมดทั่วทั้งโลกทั่วทั้งจักรวาล เรียกว่าอานุภาพปาฏิหาริย์ของท่านก็บังเกิดขึ้นณเวลานั้น แล้วก็ท่านก็เดินไปเจ็ดก้าว ระหว่างที่เดินไปเจ็ดก้าวปุ๊บพอก้าวที่เจ็ดปุ๊บหันไปในทิศทั้งสี่ แล้วก็เปล่งอาสภิวาจาว่า เราเป็นผู้เลิศในโลกเราเป็นผู้ใหญ่แห่งโลก เราเป็นผู้ประเสริฐสุดแห่งโลกชาตินี้เป็นที่สุดบัดนี้พบใหม่ ไม่มีอีกแล้ว ก็คือเป็นการยืนยันว่า ตลอดระยะเวลาที่พระองค์ทรงอยู่ในครรภ์น่ะ มีสติสัมปชัญญะก็คือรู้เรื่องราวว่าก่อนหน้านี้ตั้งแต่ลงมาจากสวรรค์ชั้นดุสิตน่ะ มีความตั้งใจอะไรแล้วก็รู้อยู่แล้วว่าจะลงมาเกิดเป็นพระพุทธเจ้าและตรัสรู้ธรรม แล้วก็จะรู้แล้วว่าภพชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย พอทันทีที่คลอดออกมาปุ๊บสิ่งที่ท่านจำได้และยังมีสติอยู่ท่านก็พูดออกมาเลย และนี่ก็คืออานุภาพที่ท่านสั่งสมบุญมา อานุภาพสั่งสมบุญมาเกี่ยวกับเรื่องของการอธิษฐานจิต เพราะฉะนั้นอธิษฐานมันจึงเป็นอธิษฐานบารมีท่านอธิษฐานมาทุกภพทุกชาติว่าจะได้เป็นพระพุทธเจ้า ขอบุญกุศลทั้งหลายเหล่านี้ที่ข้าพเจ้าได้ทำมาเนี่ยเป็นพลวะปัจจัยให้ส่งผลให้ได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอนาคตการ ที่ท่านอธิษฐานอธิษฐานอธิษฐานซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำอีกเรื่อยๆเนี่ยอานุภาพบุญไม่มีประมาณก็ก่อเป็นบารมี พอภพชาติสุดท้ายมาบังเกิดปุ๊บ สิ่งที่ท่านพูดคำแรกหลังจากเกิดก็คือนี่แหละชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายของเราภพใหม่ไม่มี มันเป็นการตอกย้ำมโนปณิธานเป้าหมายชีวิตของท่านเนี่ยชัดเจนตั้งแต่คลอด เกิดขึ้นมาแล้วเป้าหมายชัดเจนตั้งแต่คลอดเลยเนี่ยไม่มีใครในโลกนี่หรอกรู้แล้วว่าตัวเองต้องเป็นพระพุทธเจ้าให้ได้ และภพชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายแล้ว นี่คือความชัดเจนของพระองค์เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะทุกท่านเราได้มาศึกษาคำสอนในพระพุทธศาสนาสิ่งที่ต้องนึกตลอดเลยก็คือนี่ อธิษฐานจิตทุกครั้งหลังทำบุญหรือไม่ เพราะว่าขนาดพระโพธิสัตว์ทั้งหลายเวลาท่านสร้างบารมีท่านก็อธิษฐาน ตั้งแต่นึกในใจก่อนตั้งแต่ออกปากเปล่งวาจาจนกระทั่งพระพุทธเจ้าพยากรณ์ก็ตั้งใจทำเต็มที่ทั้งออกปากด้วยทั้งกระทำให้เห็นด้วยว่าเนี่ยจะเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตอย่างแน่นอน ด้วยความตั้งใจและก็ตั้งจิตอธิษฐานอย่างนี้นี่แหละ มันก็ประกอบทำให้เกิดเป็นบารมีใหญ่ พอบารมีพอบุญมันส่งผลมันก็ออกมาเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นก็นี่ก็คือบุญกุศลวันนี้หลวงพี่ก็จะพาทุกท่านย้อนอดีตไปอีกนิดนึงใกล้ๆนี่เองเมื่อ สองสาม ปีที่ผ่านมา พระอาจารย์หลายๆท่านแล้วก็หลวงพี่ด้วยได้เดินทางไปทัศนศึกษากับคณะของ ดี โอ ยู ซึ่งเราไปเยี่ยมชมแล้วก็ถวายสักการะสังเวชนียสถานสำคัญสี่แห่งซึ่งวันนี้ก็จะเริ่มต้นที่ลุมพินีวันก่อนก็แล้วกันสำหรับลุมพินีวันนั้นก็ที่เราไปนั้นเรียกว่าวิหารมายาเทวีซึ่งวิหารมายาเทวีนี้เนี่ยเกิดขึ้นมาตั้งแต่สมัยพระเจ้าอโศกมหาราชแล้วแหละ ประมาณปีพุทธศักราช สองร้อยสามสิบแปด พระองค์ได้มานมัสการพุทธสังเวชนียสถานทั่วทั้งชมพูทวีปพร้อมด้วย พระโมคคัลลีบุตรติสสเถระ การที่ท่านได้มาเสด็จพร้อมกับพระโมคคัลลีบุตรติสสเถระณที่ลุมพินีเนี่ยพระองค์ก็โปรดให้พระโมคคัลลีบุตรติสสเถระท่านชี้จุดว่าเจ้าชายสิทธัตถะนะประสูติตรงไหนและก็ทรงสร้างอารามเจดีย์และก็ปักเสาศิลาจารึกเอาไว้เป็นสัญลักษณ์ว่าที่นี่ลุมพินีวัน เป็นสถานที่ประสูติของเจ้าชายสิทธัตถะนั่นเองเพราะฉะนั้นก็จนประมาณปีพุทธศักราช เก้าร้อยสี่สิบสอง นะฮะสมณะฟาเหียนเดินทางมาจากประเทศจีนก็มาถึงลุมพินีวันเหมือนกันท่านบอกไว้สั้นๆแต่เพียงว่า พบบ่อสงสนานแล้วก็ระบุที่ตั้งของลุมพินีไว้ว่าอยู่ไกลจากกรุงกบิลพัสไปทางทิศตะวันออกประมาณ สิบหก กิโลเมตร ต่อมาในราวปีพุทธศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง สมณะเฮียนจังหรือพระถังซัมจั๋งหรือว่าหยวนฉางได้เดินทางมาถึงลุมพินีวันแล้วก็ได้ทำการบันทึกระบุสถานที่ต่างๆเอาไว้ในลุมพินีวันไว้คร่าวๆ ซึ่งท่านได้กล่าวถึงบ่อสงสนานคงเป็นบ่อเดียวกับที่สมณะฝาเหียนได้บันทึกเอาไว้ซึ่งบ่อนี้ก็ยังคงมีมาถึงปัจจุบันกล่าวว่าไม่ไกลจากบ่อนั้นประมาณ ยี่สิบสี่ก้าวมีต้นสาละต้นหนึ่งเชื่อว่าเป็นจุดที่เจ้าชายสิทธัตถะประสูติจากนั้นไปทางใต้ก็จะมีเจดีย์องค์หนึ่งเชื่อว่าเป็นจุดที่พระอินทร์เสด็จจากสวรรค์ลงมาต้อนรับพระราชโอรสที่ประสูติใหม่และก็ใกล้ๆกันนั้นก็มีเจดีย์อีกสี่องค์ที่สร้างถวายไว้แก่ท้าวจตุโลกบาลผู้ที่ทำหน้าที่ถวายอภิบาลพระโอรสเมื่อประสูติใหม่นั่นเอง ก็หลวงพี่ก็ได้ไปในครั้งนั้นก็เริ่มต้นก่อนจะออกจากประเทศอินเดียไปสู่ประเทศเนปาลก็ไปที่วัดไทยนวราชรัตนาราม เก้าหกศูนย์ ซึ่งก็ไปพักที่นั่นสักครู่หนึ่งไปฉันเช้าซึ่งก็เป็นจุดที่คณะทัวร์ชาวไทยผู้จาริกแสวงบุญก็มักจะไปเยี่ยมที่วัดนี้ไปก็ได้มีโอกาสทำบุญด้วยแล้วก็ก่อนที่จะข้ามพรมแดนไปสู่ประเทศเนปาล ไปถึงก็ไปพักที่หนึ่งก่อนแล้วก็เช้าวันรุ่งขึ้นก็อย่างที่เห็นในภาพเนี่ยไปรวมกันแล้วก็ถ่ายภาพตรงบริเวณรูปปั้นของพระกุมารสิทธัตถะตรงนี้นะฮะที่ท่านยกนิ้วไว้หนึ่งนิ้วก็หมายความว่าชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายแล้วอะไรเงี้ยเราเป็นเลิศที่สุดในโลกอย่างที่หลวงพี่เล่าเอาไว้เมื่อสักครู่นี้ ระหว่างทางเราก็ได้ไปสู่พระวิหารมายาเทวีซึ่งตรงนี้ก็จะสร้างเป็นอาคารสี่เหลี่ยมภายในก็จะเป็นโบราณสถานซึ่งเขาไม่อนุญาตให้ถ่ายรูปแต่ก็จะเป็น แผ่นอิฐซ้อนๆกันซึ่งคาดว่าน่าจะมาตั้งแต่สมัยพระเจ้าอาโศกซึ่งสร้างเอาไว้นี่เราก็ไปประกอบพิธีถวายผ้าบูชา ตรงนั้นตรงเสาอโศกก็มีกัลยาณมิตรหลายท่านไปร่วมเป็นเจ้าภาพอันนี้ก็คุณกัลยาณมิตรเพ็ญจันทร์แล้วก็ครอบครัวด้วยที่ไปร่วมบุญในครั้งนี้แล้วก็มีพุทธศาสนิกชนแล้วก็นิสิตนักศึกษา ดี โอ ยู ไปกันเยอะเลยครั้งนั้นก็ประมาณหนึ่งรถบัสเกือบสี่สิบกว่าท่านได้ทุกท่านก็เรียกว่านึกถึงพระพุทธเจ้าไปตลอดทางเพราะว่าเรื่องราวตลอดบนรถบัสก็ตามการเดินทางก็ตามพระอาจารย์วิทยากรซึ่งเก่งมากเลยนะท่านก็เล่าประวัติพระพุทธเจ้าเนี่ยสนุกสนานกว่าที่หลวงพี่เล่าอีก ก็เจอชาวอินเดียอะไรท่านก็จะเล่าได้ตลอดอ่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นสระสงสนานที่ที่หลวงพี่เล่าให้ฟังเมื่อกี้ว่าไม่ว่าจะเป็นสมณะฟาเหียนหรือว่า พระถังซัมจั๋งก็มาถึงก็จะมาเจอสระตรงนี้ซึ่งเขาก็บูรณะเอาไว้อย่างดีในสมัยที่ สหประชาชาติเนี่ยกำหนดสถานที่นี้เอาไว้ให้ว่าเป็นมรดกของโลกเพราะว่าเป็นที่ประสูติของพระพุทธเจ้าแล้วก็วันวิสาขบูชาเนี่ยสำคัญว่าเป็นวันสำคัญของโลกวันหนึ่งเลยนะเพราะฉะนั้นสถานที่นี้จึงเป็นจุดกำเนิด เป็นจุดกำเนิดแรกเริ่มของเจ้าชายสิทธัตถะจึงเป็นสถานที่ที่สำคัญมากแล้วก็เราก็จะเห็นเสาอโศกซึ่งตรงนั้นแหละ ก็จะมีผู้แสวงบุญเนี่ยลองดูภาพต่อไป ผู้แสวงบุญก็จะไปนั่งสมาธิไปทำความระลึกถึงพระพุทธเจ้าแล้วก็ไปประกอบพิธีในการที่จะอัญเชิญผ้าแพรเพื่อที่จะเอาไว้ประดิษฐานแล้วก็บูชาด้วยผ้ารอบเสาอโศกนั้นเพื่อตรึกระลึกนึกถึงคุณของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อเรามีความศรัทธาพระพุทธเจ้าเนี่ยพระองค์ทรงเคยตรัสเอาไว้นะว่า แม้ว่าพระองค์จะมีพระชนชีพอยู่หรือปรินิพพานไปแล้วก็ตาม ถ้าหากว่ามีใจที่ศรัทธาเลื่อมใสเนี่ยอานิสงส์บุญเนี่ยเสมอกันเลย เพราะฉะนั้นเราไปครั้งนี้ก็ไปเอาบุญกันตลอดทางนี่แหละเนี่ยนะฮะเราขอดูภาพต่อไปนี้ก็หลวงพี่ก็ได้มีโอกาสไปถ่ายรูปกับพระกุมารสิทธัตถะซึ่งเป็นรูปปั้นซึ่งรูปนี้ทราบข่าวว่าพุทธศาสนิกชนจากทั่วโลกโดยเฉพาะชาวไทยก็ร่วมบุญก่อสร้างไปเยอะเหมือนกันนะฮะตรงนี้กว่าจะสำเร็จออกมาสวยงามก็ วันนั้นรู้สึกปลื้มใจมากดีใจมากเลยว่ารู้สึกว่าวันนี้อธิษฐานอะไรก็ได้สมความปรารถนาด้วยนะเพราะว่าวันนั้นกำลัง ทีมงานบอกว่าเนี่ยอยากจะได้อุปกรณ์ในการทำงานอย่างหนึ่งเราก็เออ เราก็นึกๆว่าอืมอยากจะได้ตรงนี้ก็ไปอธิษฐานจิตกับรูปพระกุมารนี่แหละพอทันทีที่อธิษฐานปุ๊บก็ โอ้โหก็เกิดเหตุอัศจรรย์ก็คือมีผู้มีบุญบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะขอทำบุญเพิ่มเติมอันนี้ก็เป็นวัดไทยลุมพินีซึ่งเราไปถ่ายในโบสถ์ซึ่ง เป็นวัดที่สวยงามมากแล้วแล้วก็มีโอกาสได้ทำบุญด้วยเป็นสถาปัตยกรรมซึ่งแสดงออกถึงความเป็น พุทธศาสนิกชนแบบ สไตล์ไทยซึ่งก็เอาไว้ให้กับผู้มีบุญจากทั่วโลกได้มา ศึกษาค้นคว้าลักษณะศิลปะวัฒนธรรมของประเทศไทยแล้วด้วย